สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้ามื้อใหม่ครับ เตรียมตัวไปขายของคือเก่าพู้นครับ รถประจำตำแหน่งผมครับ อยู่ทางหลังครับผม เดี๋ยวมื้อนี้พาเบิ่งครับ มีหยังกินแหน่เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นเตาสุดท้ายเนาะ เป็นปลาดุกย่าง แล้วก็สิมีไก่ส่วนหนึ่งครับ หลังจากก่อนจะออกไปขายครับ เตาสุดท้ายครับ นี่ครับ โอ้ ผู้จัดการก็บอกพลิกไก่ให้นะ โอ้ พลิกไก่นะผู้จัดการ นี่ครับ ผู้จัดการผมครับ เอาผู้จัดการพลิกไก่ก่อน เตาสุดท้ายอยากสิลงแน่นจักหน่อยนึงครับ แน่นเกินไปนะครับเนาะ แบบนี้สิดูแลยากครับ แต่ก็อาศัยความเคยชินเอาครับ เป็นจั่งใดผู้จัดการ ไหม้เบิดแล้วบ่ อันใดอยู่วะเตี้ย เอาน่องเบิ่งกันนะ เอาเบิ่งน่องแหน่ นี่ครับ พี่น่องไก่ย่างพี่น้องครับ โอ้ แบบนี้ขายน่องละ 15 บาทครับเนี่ย เห็นบ่เนาะครับ โอ้ มันนี่เนาะ เอา เดี๋ยวพีไปก่อน เอามาเบิ่งกับข้าวกันครับ พูดไก่ส่วนหนึ่งที่ย่างเรียบร้อยแล้วครับ มันเลี้ยงไปพุ้นเนาะครับเนาะ นี่ครับ เมนูเช้านี้ครับ จัดให้ครับ ตามคำเรียกร้องครับ ต้มหัวปลาค่อครับ ต้มยำหัวปลาช่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับ หัวปลา เพิ่นว่าอยากกินต้มหัวปลาค่อ เพิ่นว่าจัดให้เลยครับ นี่ มาเด้อครับเด้อ ซอยบางแวก 104 ครับ หม่องเก่าครับ เห็นเซเว่นก็เห็นผมอยู่หั่นล่ะครับ อีกเมนูหนึ่งครับ ลาบหมูครับ เมนูตามใจอีกแล้วครับพี่น้องครับนี่ มาครับมา อันนี้ผัก เอาไว้ทะโรยครับนี่พี่น้องครับ นี่ อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งครับ ซุปบักหมี่ครับ ซุปบักหมี่ใส่ปลาทูครับผม นะ 20 บาทก็สิตักประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่ผักโรยเนาะครับเนาะ โรยหน้าครับ ตักลาบหมูให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ตักส่ำใด 20 บาท ครับ ลาบหมูฮ้อนๆ ครับ น่า ประมาณนี้ครับ 20 บาทครับพี่น้องครับ แบบเก่าครับ ผักโรยนะครับเนาะ แล้วก็แพ็คไปครับผม อันนี้เป็นต้มหัวปลาครับผม หม่องเก่าครับ จัดให้เลยเด้อ มาเด้อครับเด้อ นี่เตาสุดท้ายพี่น้องครับ ทำงานก็สิประมาณนี้กันนะครับ อันนี้เป็นหนังไก่ครับ หนังไก่นี่ขายไม้ละ 10 บาทครับ ดำๆ เดี๋ยวสิตัดออกครับเนาะ กิบออกครับ พอดีเบิ่งบ่ทันช่วงบ่ทันครับ เดี๋ยวจะทำการแพ็คของครับเนาะ แล้วก็ออกไปขายกันครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับ ขอบคุณที่กดติดตามกำลังใจนะครับเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะทำการย่างแล้วก็พาออกไปขายนะครับเนาะ มันสิบ่ทันครับ มันสวยครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม